คุณเป็นสายไหนตอนกินข้าวพักกลางวันที่โรงเรียน หนึ่ง สายจองโต๊ะ เมื่อออดพักเที่ยงดังปุ๊บ คุณมักจะรีบวิ่งไปที่โรงอาหารเพื่อไปจองโต๊ะให้เพื่อนๆเป็นคนแรก โต๊ะนี้ห้ามใครแย่งฉัน สอง สายจองโต๊ะไม่ทันเพราะครูปล่อยช้า สายนี้จะตรงข้ามกับสายแรกเสมอ เพราะครูปล่อยไปกินข้าวช้าตลอด ครูคะรีบปล่อยหนูไปกินข้าวเถอะค่ะหนูหิวไม่ไหวแล้ว สาม สายกินข้าวกับเพื่อน กินอะไรก็ไม่อร่อยเท่ากินกับเพื่อน กินไปเมาท์มอยไปอรรถรสสุดๆ พอกินข้าวเสร็จก็ไปเตะบอลกันต่อ แมนแมนเตะบอลครับผม สี่ สายกินข้าวคนเดียว คุณมักจะเป็นหมาป่าเดียวดายเสมอ ที่ชอบกินข้าวเงียบๆคนเดียวไม่สุงสิงกับใคร เหงาหน่อยแต่ก็โอเค ห้า สายไม่กินอะไรเลย ไม่อยากกินเดี๋ยวอ้วน แต่ตกเย็นนัดเพื่อนกินหมูกระทะฉ่ำนี่หมายความว่ายังไงคะ?